แถวสองไม่มีอ้อมีมีธีรศิลป์ครับธีรศิลป์มาเก็บได้ ธีรศิลป์อ่าครับทางซ้ายชนุการมาดูว่าปิดเกมนี้ของทางเมืองทองทีมมองแล้วไหลไหลให้กับชนุการอินจอมโอ้โหปิดเกมเลยครับ
แล้ววันนี้ตัวสำรองที่ลงมาของเมืองทองครับ สองคนทำประตูได้ครับ โอ้โห แล้วเป็นประตูที่น่าจะทำให้เมืองทองการันตีได้สามคะแนนแล้วครับเพราะว่าทดเวลาผ่านมาสองนาทีครับ โอ้ต้องชมการแอสซิสต์ลูกนี้ของธีรศิลป์เลยนะครับ ตั้งแต่ลุยมาแล้วครับทำให้ เมืองทองที่กำลังตกอยู่ในภาวะกดดันครับ สวนกลับมาแล้วเอาประตูนี้ได้ก็ปิดกล่องเลยครับจิ้มหนีประทุมมาแล้ว ดึงจังหวะรออย่างใจเย็นนะครับธีรศิลป์ครับแล้วไหลน้ำหนักนี่โอ้โหแบบไม่ต้องจับเลยครับสนุการ ดูครับจังหวะการเร่งสปีดครับของธีรศิลป์นะครับ ถวายพานมาเลย